หกหมื่นบาทเรียบร้อยแล้วนะครับ
โลก
จุดบั้งไฟบั้น
พี่น้องนะครับต่อไปเป็นเสาเอกพี่น้องบังเดียวในฐานนะครับ
เต่าครับผม
สามสิบจะได้ก่อยลอย
สามสิบห้าสิบ
ครับผมสามสิบห้าสิบท่าน
แล้วพี่เลี้ยงขอเวลาให้พี่น้องเข้ามากันในท่านเด้อ
ครับผม
พี่เลี้ยงเรียบร้อยแล้วท่านเด้อขอเวลาพี่น้องเขาจักสามสิบวิห้าสิบวิ ใจเย็นใจเย็นเสาเอกนี่ เดี๋ยวเพิ่มเลยเร็ว
เดี๋ยวน้ำเนี้ย
ลงซาซา ทำคะแนนได้เยอะๆขอทีมงาน เสาเอกจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไป ไปอย่าอย่าไป ไป โอ้โหโอ้โห เบิร์คคักกองกองเร็วๆบูเหลือเกินจังหวะสุดท้ายนั่น
เออก็ไปตามบทบาทมันนะ ของเขาดีมันก็มีเขียนเขียนต้นเขียนปลายละพ่อเลย
มันจะได้เที่ย
อ่า อาการเดินทางพี่น้องช่วงจังหวะออกสปีดนี่ ถือว่าโหดมั่นห้านะครับพี่น้องการเดินทางยกไปนี่ให้เกียรติครับ
ลากไปลางไป
สุดยอดครับบังนี่
หัวไฟเยี่ยม ปิดแต่ก็ว่างเลยนะครับ
มัน มันก็จะเผาหลายมันจะใจหัวอย่างนี้ สั่งสั่งมาสั่งสั่ง สั่งรถ สั่งสั่งสั่ง สั่งสั่งสั่ง สั่ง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  ช่อมะขามบาน สั่งสั่ง
เรียงสรุปจากฐาน บอกเราเจ้าที่สถาน ทีมงาน ขอผ่านด้วยเถิด อาจารย์ทีมงานดงบังเอาเพียงออกจะน้อยมันกันได้ขอปล่อยบังไฟก็มะขามบานก่อนนะครับ เพียงออกเลยได้ไหมเด้อดงบังเพียงออกนะครับปล่อยออกมะขามบานก่อนนะครับ พี่น้องขออนุญาตกันเด้อเพียงเรียบร้อยคงจะเสร็จสิ้นกันทุกหมองทุกบอล ไปทันไป เล็งเท้า ห้า สี่ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนได้หลายๆ ขอทีมงานช่อมะขามหวานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป ไปลูกไป
เอ๊ะ เดินทางดีเยี่ยม
บางครับ การเดินทางนี่บ่มีเงียงมีหวยนะครับ
เดินทางดีท่านเมฆต่ำดำหนาเบิ่งกันไป
ดันโต
อ่ะว่า
เพื่อน อาดันโตพลังป่าในจังหวัดสุดท้ายนะครับสำหรับทีมงานของจอมะขามหวาน ขอบคุณท่านรองนะครับ
ใส่ที่ละเร็วย้ำกันนะหนูตา กับทางทีมงานดงบางยกไม่กระตังขอขอบคุณทางสุรัตน์ฟาร์ม นะครับผู้ให้การสนับสนุนน้ำหมกไฟเข้ามาทำการแข่งขันมาดีนะครับสุรัตน์ฟาร์มนะครับ มาในนามดงบางยุคใหม่ หน่อยนะครับตัดตอน เพียง สี่สิบเชิญท่าน เรียบร้อยนะครับ
อ่ะเป็น
เพียงสี่สิบ
ครับผม เที่ยงสี่สิบท่าน ดงบังยุคใหม่นะครับ
ขยับด้วยครับขอบคุณทางสุรัตน์ฟาร์ม นำดงบังเข้ามาแข่งขันเพื่อชิงรางวัลเงินแสนนะครับ ขอบคุณทางสุรัตน์ฟาร์มนะครับ
พี่น้องบอกกันคุยกันทันการ นครดงบังด้วยฮันเดอร์ในฐานนะครับเที่ยงสี่สิบ บุญรอดจิวเวลรี่
ครับเดี๋ยวไปเล่นกันก่อนนาย
อ่า อ่า
ไปใจ
ดูเลยดูเลย
เอาทุกหมองทุกบอลเรียบร้อยนะครับขออนุญาตท่านเด้อ ดงบังยุคใหม่บวกสุรัตน์ฟาร์ม ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ใกล้ ได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
เบิ่งเลยครับ แต่วันนี้บอสูง จึกจักจึกจักบอนะครับ เบิ่งกันไปท่าน มันมีมันมีเบรกบอละ
มันบ่ทันได้อายุบ่ทันได้ระยะมัน
มันคือส่ง เบิ่งเด้อท่าน เบิ่งเด้อ
สามสิบสี่สิบเอ็ดสี่สอง อ่าหอดน้ำมันก็สิเบรกแล้วแม่
จากเห็นมันส่งที่เร็วกว่านึงนะ